สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาในลุคที่แบบว่า ตาแอบแน่นเหมือนกันนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่งง่ายมาก พยายาม เป็นลุคที่แบบว่าเลือกขั้นตอนมาแบบน้อยมากๆเลยนะคะไม่ต้องลงรองพื้นแล้วก็ ทาแป้งแล้วก็ เขียนคิ้ว shading ที่หนักก็จะเป็นขนตานิดนึงนะคะนี่ไม่ได้ติดแต่ว่า เราจะขยันปัด แล้วก็จะมีทริคในการดัดขนตานิดนึงนะคะก็ไม่มีอะไรมาก ลุคนี้เนี่ย เรามี พระเอกนะคะก็คือแป้งจะเรียกว่านางเอกดีกว่าเนาะแป้งนะคะแป้งเจ้านางนั่นเองจริงๆชื่อมันเนี่ย เตะหูมากเพราะว่ามันเป็นภาษาไทยแป้งเจ้านางอะไรเงี้ยคือฟังความรู้สึกแรกเนี่ย แอบรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะดี เพราะอะไร <laughs> เพราะว่ามันเป็นชื่อภาษาไทยแล้วก็คิดว่ามันต้องทำมาเพื่อเหมาะกับคนไทยแล้วมันก็คือเป็นอย่างนั้นจริงๆ กันเหงื่อกันน้ำ Two Way Powder เนี่ยก็คือแป้งผสมรองพื้น แป้งผสมรองพื้นเนี่ย ส่วนมากก็จะมีความหนาแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าให้ความรู้สึกที่เบาบางอยู่นะ ที่สำคัญเนี่ย สำหรับเหมาะสำหรับคนที่แบบ แต่งหน้าไม่เก่งด้วยหรือแบบ ไม่ชอบใช้รองพื้น ถ้าอยากได้ลุคแบบบางๆไม่ปกปิดมากเนี่ยก็ใช้พัฟธรรมดานะคะแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้ที่ปกปิด มากแล้วก็ทนขึ้นมาหน่อยเนี่ยคล้ายๆกับใช้แทนรองพื้นเนี่ยก็สามารถใช้ฟองน้ำ พัฟเนี่ยนะคะเอาไปชุบน้ำแล้วก็ ใช้ตามปกติเลยแต่ว่า มันจะแบบติดทนมากกว่านะคะสังเกตว่า เห็นปะมันปิดสิวได้แบบ กริบเลยแหละ กดนะคะ เราจะไม่ถูกเราจะกดแค่ไป ปัดแก้มค่ะ ป๊อปใช้ตัวนี้นะคะ Beauty People Royal Lip Tint Honey Balm นะคะ สี Calendula สีออกส้มๆหน่อย แตะไปบริเวณนี้ เท่านั้น เขียนคิ้วนะคะ Cosluxe ค่ะ สี Maple Syrup นะคะ ลุคนี้เนี่ยจะขอเขียนคิ้วแบบหนานิดนึง ต่อไปค่ะ ป๊อปใช้ตัวนี้นะคะ จริงๆของ Witch Punch เป็นแบบว่า glitter pigment แน่นๆอะไรอย่างงี้นะคะ เห็นมียี่ห้อหนึ่งที่เหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยก็คือของ Beauty People นะคะ มีขายที่ Eve and Boy สีจะเป็นโทนส้มๆ จริงๆ glitter อะไรก็ได้แหละ เยอะแยะ ยาวลงมา เห็นป่ะคะ พอมันยาวลงมาถึงแบบ เติมมาบริเวณโหนกแก้มตรงนี้เลย มันจะแบบส่องประกายวิบวับนะคะ กรีด Eyeliner ก่อนนะ ป๊อปใช้ Cosluxe นะคะ สีดำจริงๆเนี่ย ถ้าใครเป็นคนมีชั้นตา จะบอกว่าการลืมตากรีด Eyeliner เนี่ย มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ วันนี้นะคะ เราจะวิง Eyeliner ขึ้น ลองมา นี่ จุดตำแหน่งวิงขึ้นก่อนนะคะ ว่าเราจะวิงขึ้นประมาณนี้นะ อะไรอย่างนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้ ที่เขียนคิ้วเนี่ย ทำทั้งสองข้างให้เหมือนกัน เสร็จแล้วค่ะสำหรับตาทั้งสองข้างนะ แล้วก็ไลท์จมูกอีกนิดนึง สเต็ปต่อมาค่ะ ปัดขนตา ป๊อปใช้ Maybelline นะคะ แต่ว่ามันลอก ปัดขนตาเสร็จแล้วนะคะ ก็มีความสะพรึงเบาๆ <laughs> ต่อมาค่ะเป็น NYX นะคะ สีขาวอันนี้เนี่ยใช้บ่อยเหมือนกัน ป๊อปใช้นิ้วเลย ไม่ใช้แปรงนะคะ วนๆขึ้นมาแล้วก็ทาไปเบาๆตรงนี้ Eyeliner ข้างล่างค่ะ เวลาที่ทากับไม่ทาเนี่ย มันดูแตกต่างนะ รู้สึกข้างเนี้ยมันดู bright กว่า ก็เลยเป็นคนที่ชอบทา Eyeliner สีขาวมาก คือถ้าอยากได้ลุคที่แบบดูตื่นดู bright นะคะ ก็จะใช้ โอเคนะคะ แล้วก็ต่อไป อันนี้เนี่ยเป็นตัวยอดฮิตสมัยอยู่มัธยมเลยอะ Etude นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ Tear Eyeliner เขียนตรงไหน เขียนข้างล่างขนตาเห็นไหมคะ ทั้งสองข้าง เสร็จแล้วนะคะ ก็ดัดขนตากันบ้าง จะบอกว่ามีทริคดีๆเกี่ยวกับการดัดขนตามาฝากก็คือ ที่ดัดขนตาและไดร์เป่าผมนะคะ ก่อนที่เราจะใช้ที่ดัดขนตาเนี่ย เราเอาไดร์เป่าผมมาเป่าที่ปัดขนตาให้ร้อนสักแบบ จริงๆถ้าไดแรงก็ประมาณ นับ1ถึง10อะแล้วก็ เอามาดัดขนตาแต่ว่าต้องระวัง คือพยายามอย่าไปไดให้มันโดนแบบ คือพยายามไดให้มันโดนแค่ อันข้างบนเนาะ ถ้าใครแบบใช้ไดอันใหญ่ก็จะลำบากนิดนึงนะ ไม่งั้นมันจะร้อนตาเลยแหละ เสร็จแล้ว <laughs> มันจะเด้งมาก คือเวลาใช้ไดช่วยเนี่ย ให้เจ้าตัวที่ดัดขนตามันอุ่นๆอ่ะ มันจะทำให้แบบขนตาเราอยู่เด้งทั้งวันเลยอ่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับการดัดผมก็คือใช้ความร้อนเข้าช่วยนั่นเอง มีนะคะ เขียน Eyeliner ด้านบนเห็นไหม ข้างนี้มันจะดูทึบกว่า ข้างที่ไม่เขียนนะคะ ปากนะคะ วันนี้ป๊อปใช้ The Face Shop ค่ะ เบอร์ 05 แดงมาก แล้วก็ Beauty People เหมือนเดิม ด้านที่ใช้ปัดแก้มเมื่อกี้นะคะ สี Calendula มันจะออกสีส้มๆหน่อย ลิปอันนี้เนี่ย เหมือนลิปมันมีสีใช้แล้วปากจะดูแบบสุขภาพดีมากๆ สำหรับใครที่แบบ เฮ้ยลุคนี้มันหวานแบบ แบ๊วจังเลยอะไรเงี้ยไม่ชอบก็ จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้มาแค่แบ๊วๆนะคะ ป๊อปจะลองเปลี่ยนสีปากให้ดู อันนี้ป๊อปใช้ Soft Touch Auto Lip Liner ของ Etude นะคะ ชื่อสีเบอร์ 4 โอเค Lip Liner เสร็จแล้วนะคะก็ จะใช้เจ้าตัวนี้ จริงนะคะอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะสำหรับปากสีแซ่บๆนะก็หวังว่าจะถูกใจนะคะสำหรับใครที่ชอบแบบว่าใสๆแบ๊วๆไม่แรงเกินไปเนี่ยก็ เป็นปากสีอ่อนเลย ส่วนตัวบ๊อบชอบนะสีแดง คิดว่ามันแบบมันเข้าอะปลอกคอหมานี่ดี ยังไงก็หวังว่าลุคนี้จะถูกใจเพื่อนๆนะคะ มีอะไรก็ติชมกันได้ ครั้งนี้เนี่ยพยายามจะพูดให้มากที่สุดนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามชมกัน ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะ